เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับล่าสุดช้างศึกของเราขโมยซีนเวียดนามถึงกับออกมาตาร้อนโค้ชอิชิตอบชัดปัญหาเดียวกันกับญี่ปุ่นรวมไปถึงศรีลังกาครับหวาดผวาบุกส่องฟอร์มเกมล่าสุดของไทยเรากันเลยทีเดียวพร้อมกับมาเปิดคอมเมนต์เดือดของแฟนอัฟกานิสถานครับพวกเขานั้นฉุนและก็เลือดขึ้นหน้าหลังจากแพ้ไทยแบบไร้ทางสู้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราอย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยครับไทยเราเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมอุ่นเครื่อง FIFADay ด้วยการเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไป2-0โดยได้ประตูจากพาตริกกุสตาฟส์สันทั้ง2ประตูซึ่งทำประตูแรกเนี่ยตั้งแต่นาทีที่6ของเกมนะครับก่อนจะมาบวกเพิ่มอีกลูกในนาทีที่52ของเกมก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราเก็บชนะในแมตช์อุ่นเครื่องเรียกความมั่นใจก่อนลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแต่แม้ว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะสามารถเก็บชนะได้สุดท้ายเนี่ยการคำนวณคะแนน FIFADay แบบ Ranking Real Time ครับกลับพบว่าอันดับของไทยร่วงมาจากอันดับ 97 มาอยู่อันดับ 98 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเนี่ยร่วงไปอยู่อันดับที่ 99 ชั่วคราวเนื่องจากโคโซโวทีมอันดับ 99 เอาชนะไอซ์แลนด์ทีมอันดับ 70 ได้ 2-1 ในยูฟ่าเนชั่นลีกรอบเพลย์ออฟขณะที่ทีมชาติเบลารุสครับทีมอันดับ 98 ก็ถล่มทาจิกิสถานไป 5-0 มันก็เลยส่งผลโดยตรงต่อไทยเราในการคิดคะแนนสะสมซึ่งแม้ว่าการชนะเหนืออัฟกานิสถานเนี่ยจะช่วยให้ช้างศึกของเราได้คะแนนเพิ่มมา 3.16 คะแนนแต่ก็ไม่สามารถมาอยู่จุดเดิมที่ 97 ได้นะครับก็ได้เป็นแค่ขึ้นมาอยู่อันดับ 98 ของโลกแต่ว่าอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับเป็นการคิด ranking แบบ real time เท่านั้นถ้าเกิดเราเอาชนะศรีลังกาได้อีกเนี่ยคะแนนของเราก็จะบวกเพิ่มอีก4คะแนนรวมๆแล้วในรอบ FIFADay เดือนนี้เราจะมีคะแนนบวก 7.63 คะแนนถ้าเกิดว่าเราชนะได้ทั้ง2เกมและที่สำคัญไปกว่านั้นครับในแมตช์อุ่นเครื่อง FIFADay เนี่ยทีมระดับท็อปในอาเซียนเป็นไทยเราที่ฟอร์มดีที่สุดชนะมาได้นะครับอย่างสิงคโปร์เกมล่าสุดพวกเขาไปแพ้ให้กับเนปาล 1-0 โอ้โหแล้วก็อินโดนีเซียครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยก็ไปแพ้ออสเตรเลียแบบหมดสภาพเหมือนกันซึ่งกลับกลายเป็นว่าการชนะของเราครั้งนี้เนี่ยฮอตที่สุดในอาเซียนแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดข้อบกพร่องต้องแก้ไขกันอย่างทันท่วงทีนะครับเพราะเกมที่เราจะเจอกับศรีลังกา มันเป็นเกมใหญ่มันเป็นรายการใหญ่ที่เราจะพลาดไม่ได้ซึ่งโค้ชอิชิเองก็มองเห็นปัญหาตรงนี้ด้วยว่าทีมชาติไทยเกมนี้เนี่ยวิธีเข้าทำดีนะแต่สุดท้ายแล้วการจบสกอร์ยังไม่เด็ดขาดแตกต่างจากโค้ชของอัฟกานิสถานครับออกมายอมรับแบบตรงๆลูกผู้ชายเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและทีมของเขาก็ยังต้องพัฒนาอีกมากโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินใจและก็การสร้างโอกาสยิงที่ยังมีไม่มากพอพร้อมกับระบุว่าหากต้องการเล่นให้ดีขึ้นทีมจำเป็นต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้อันนี้เป็นทางฝั่งของกุนซืออัฟกานิสถานครับออกมาชื่นชมทีมชาติไทยเราว่า เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆในขณะที่โค้ชมาซาทาดะอิชิกุนซือทีมชาติไทยเรากันบ้างครับก็มีการกล่าวชื่นชมนักเตะที่ทำผลงานได้ดีนะแม้ว่าจะมีการฝึกซ้อมร่วมกันน้อยโดยเฉพาะนักเตะหน้าใหม่หลายต่อหลายคนที่โค้ชอิชิส่งลงเนี่ยอิลฟานโดเลาะชินพัฒน์ลีออธนวัฒน์2 ปีเต็มๆนะครับกว่าจะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งการกลับมาเล่นได้แบบนี้เนี่ยก็เป็นการเสริมศักยภาพอีกสควอตหนึ่งให้กับอนาคตทีมชาติไทยแต่โค้ชอิชิเนี่ยยังมองเห็นจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนที่โค้ชอิชิเห็นก็คือการจบสกอร์ที่เรายังไม่เฉียบคมเนี่ยแหละครับยิงไป12 ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่6 ครั้งมันก็เป็นความแตกต่างนะถ้าเกิดจะไประดับเอเชียการยิงของเรามันก็ต้องเด็ดขาดกว่านี้นะครับและเกมรับในครึ่งแรกเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดซึ่งทีมก็ต้องนำไปปรับปรุงก่อนการแข่งขันรอบคัดเลือกรวมไปถึงยังพูดถึงแบ็กซ้ายนะครับตำแหน่งที่ปวดหัวเหลือเกินโดยเกมนี้เนี่ยโค้ชอิชิเลือกจับอิลฟานดอเลาะมาเล่นแบ็กซ้ายนะครับอิลฟานเนี่ยเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองกลางนะแล้วการขยับลงมาเล่นแบ็กซ้ายเนี่ยเกมรุกไม่มีปัญหาครับแต่เกมรับก็ต้องโอ้โหปรับจูนกันเยอะนะตำแหน่งที่ไม่ถนัดของเจ้าตัวด้วยแต่ว่าเกมรุกเนี่ยทำได้เฉียบขาดเลยโดยเรื่องนี้โค้ชอิชิเองก็บอกนะครับว่าต้องการหาแบ็กซ้ายธรรมชาติที่ดีแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนิโคลัสมิเกลสันก็ยังพอไหวนะครับเล่นได้ดีกับตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งการขาดแบ็กซ้ายแบบนี้ของทีมชาติไทยเรามันเหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นโดยโค้ชอิชิเนี่ยก็บอกว่าญี่ปุ่นเองก็เป็นแบบเราเลยครับยังขาดแบ็กซ้ายธรรมชาติและก็ต้องเฟ้นหานักเตะอายุน้อยๆมาทดแทนนี่คือความคิดเห็นของโค้ชอิชิหลังจบเกมครับเขาเองก็ออกมาตอบถือว่าชัดนะก็เหมือนอย่างที่เราเห็นกันเลยครับการยิงประตูอาจจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยส่วนการเข้าทำเนี่ยผมเองก็คิดว่าดีมากนะครับที่ทีมชาติไทยเรามีการเข้าทำที่หลากหลายบอลสั้นบอลยาวบอลริมเส้นเนี่ยเรามีหมดแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่ส่วนใหญ่การโจมตีของเราก็จะใช้เกมริมเส้นซ้ำมากกว่าก็ถือว่าโค้ชอิชิปรับเปลี่ยนรูปแบบได้น่าพอใจน่าติดตามเลยครับขณะที่ในมุมมองของผู้เล่นครับตัวหลักอย่างสุภโชคสารชาติเนี่ยเกมนี้ก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับและก็พยายามที่จะแทรกแซงเกมรุกอยู่ตลอดโดยสุภโชคเนี่ยออกมาบอกว่าเกมนี้เป็นเหมือนกับการทดลองทีมของโค้ชอิชิที่ทุกคนได้รับโอกาสลงสนามนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีและก็ยังเน้นย้ำว่าเกมกับศรีลังกาเนี่ยมันจะไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่ไทยเราก็มีเป้าหมายชัดเจนคือต้องชนะอย่างเดียวเพื่อผ่านเข้ารอบขณะที่โจนาธานเข็มดีเองก็บอกว่า ก่อนเกมเนี่ยมีอาการป่วยในแคมป์ทีมชาตินะครับส่งผลให้น้ำหนักลดไปถึง 4 กิโลกรัมแล้วเจ้าตัวก็รู้ดีว่าไม่สามารถลงเล่นเต็ม 90 นาทีแต่ก็พยายามสู้เพื่อทีมและดีใจที่พาทีมเอาชนะได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวหลังเกมของโค้ชอิชิกับโค้ชอัฟกานิสถานรวมถึงนักกีฬาของเราทุกคนด้วยครับเกมนี้พาดิกุตับสั้นก็รับรางวัล MVP ไปครองยิงไป2ประตูส่วนอีกมุมมองหนึ่งครับพูดถึงมุมมองทีมชนะไปแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงทีมมุมมองที่แพ้อย่างอัฟกานิสถานครับเรียกว่าเดือดจัดๆ300 คอมเมนต์ที่ออกมาพูดถึงเกมนี้และก็ด่าแบบหยาบเลยนะครับว่าโอ้โหทำไมคุณแพ้แบบไร้ความสามารถขนาดนี้สหพันธ์ฟุตบอลอัฟกานิสถานเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนด่วนเนี่ยพูดถึงขนาดนี้นะครับซึ่งเขาไม่รู้หรอว่าทีมไทยของเราไม่ใช่คิดิวคิเรนะครับผ่านเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแล้วฟอร์มดีฟอร์มเด่นด้วยอันดับโลกเนี่ยก็ต่างกันมากโขพอสมควรเลยนะครับ156 กับ 97 ซึ่งมีคอมเมนต์เยอะมากผมเองก็นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเรามาประท้วงกันเถอะเพื่อให้สหพันธ์ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทีมชาติของเราที่อิหร่านหรืออย่างน้อยเนี่ยจัดที่ทาจิกิสถานก็ได้เพื่อที่เราจะได้มีผู้ชมบ้างเราอาจจะเอาชนะซีเรียได้โดยเฉพาะถ้าเกิดเราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่อิหร่านเนี่ยอันนี้อยากเป็นเจ้าภาพอยากมีแฟนๆเข้ามาชมเกมนะครับเอามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอากาศในประเทศไทยดีมากโรงแรมก็เป็นระดับ5ดาวและขนมปังไทยก็อร่อยมากฟุตบอลทีมชาติอัฟกันเนี่ยมีปัญหาสารพัดผมเห็นว่าพวกเขาเล่นไม่ดีและก็มีปัญหาอย่างมากมายในการจัดการทีมแต่ว่าเกมนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือทีมชาติไทยเขาเป็นทีมที่ดีกว่าหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการเล่นไม่มีประสิทธิภาพเลยนักเตะในทีมทุกคนเนี่ยไม่เหมาะสมกับระดับทีมชาติเพราะอ่อนแอลงทุกวันอีกเมนหนึ่งครับชื่นชอบไทยเขาบอกว่าอากาศดีมากครับเกมมันดีนะการเล่นมันก็ดีแต่เราสู้ทีมชาติไทยไม่ได้อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดเลยปัญหาหลักอยู่ที่สมาคมเราไม่ควรคาดหวังกับฟุตบอลประจำชาติเพราะไม่มีทางที่จะไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้โอ้โหแต่ละเม้นเนี่ยดูถูกทีมชาติของตัวเองเยอะมากนะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าเหตุใดจึงล้มเหลวมากขนาดนี้ล้มเหลวทุกวันพวกคุณเป็นคนช่อฉนเห็นแก่ตัวและก็ไร้ยางอายไร้เกียรติและศักดิ์ศรีคุณทำให้หัวใจของเราเนี่ยมืดลงความไม่แพ้2-0 ต่อทีมชาติไทยครั้งนี้ถือเป็นการแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยย้อนแย้งครับด่าแบบโอ้โหยับเลยนะสำหรับแฟนอัฟกานิสถานอ่ะมาต่ออีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าเจ้าบ้านไทยชนะไป2-0 ทุกอย่างก็โอเค รวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยอากาศดีมากขนมปังดีโรงแรมดีขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับโอ้โหแม่นี้ก็ยังชอบประเทศไทยนะครับอัฟกันน่าจะชอบเราเยอะมากอ่ะต่อกันที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าทำไมคนคาบูเนี่ยถึงไม่แสดงความกระตือรือร้นล่ะแค่ประท้วงหน้าสหพันธ์ฟุตบอลก็เพียงพอแล้วโค้ชก็ห่วยแตกและทีมงานสตาฟก็ไม่เข้าท่าไม่มีประเทศใดที่เกิดมาพร้อมกับจะประสบความสำเร็จแต่พลเมืองต่างหากที่ต้องทำงานร่วมกันแม่นี้ก็เอาแล้วครับปลุกแล้วครับปลุกเร้าประชาชนประท้วงกันหรือเปล่าครับสำหรับอัฟกานิสถานคือพวกเขาเนี่ยไร้แมตช์การแข่งขันแบบยาวนานมากนะครับ2ปีเตะอยู่3ครั้งเนื่องจากปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็เป็นเหตุผลทีมชาติเนี่ยเหมือนทำทีมกันไม่ต่อเนื่องต่อกันที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าเราจะต้องขุดรากถอนโคนทีมชาติตั้งแต่ต้นเลยหากทีมชาติมีแมตช์กระชับมิตรกับทีมชาติบราซิลเนี่ยอัฟกานิสถานก็จะสร้างสถิติโกงมากสุดโอ้โหเม็ดนี้เหลือร้ายครับเหลือร้ายจริงๆอ่ะต่อกันที่อีกเม็ดนึงครับพออ่านดูแล้วเนี่ยก็หดหู่เหมือนกันนะเขาบอกว่าผลลัพธ์ออกมาไม่น่าพอใจด้วยประธานสหพันธ์ฟุตบอลที่ไร้ความสามารถและก็นักเตะไร้ดีกรีรายชื่อแบบนี้จริงครับนักเตะของอัฟกานิสถานรอบนี้เนี่ยเหมือนแฟนอัฟกันเขาไม่พอใจเลยนะว่าเอ้ยเป็นนักเตะ no name หรือเปล่าทำไมเรียกมาไม่เคยเห็นฝีเท้าไม่เคยเห็นรูปแบบการเล่นเลย เอามาต่อกันที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าน่าละอายใจจริงๆพวกคุณเป็นทีมที่ไร้ความสามารถและผลลัพธ์การแข่งขันก็ไม่น่าเคารพต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าหยุดการเชียร์ทีมชาติอัฟกานิสถานมีเพียงคนรวยเท่านั้นที่เป็นนักฟุตบอลคนที่ทำงานหนักและเป็นนักฟุตบอลตัวจริงไม่มีเงินคุณไม่มีความแม่นยำเลยคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องผ่านยังไงหรือว่าต้องจ่ายยังไงหากคุณไม่ได้เล่นฟุตบอลจริงๆอย่างน้อยก็อย่าไปร่วมแข่งขันต่อกันที่อีกเมนนึงครับเขาบอกว่าตราบใดที่ยังมีคนทรยศในวงการฟุตบอลอัฟกานิสถานนักฟุตบอลของประเทศก็จะไม่มีวันโดดเด่นไม่มีวันดีเลยหรือว่าอีกคอมเมนต์นึงครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นทีมที่ดีเอาล่ะให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาไม่ได้พบกับทีมผู้โชคร้ายและก็ทุจริตของเรายินดีต้อนรับด้วยเป้าหมายเพียง2ประการเราดีใจที่ได้แข่งขันกับทีมชาติไทยในวันนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนอัฟกานิสถานครับการแพ้ครั้งนี้เดือดแบบโอ้โหเลือดพุ่งจริงๆโดยถ้ามองรูปการแข่งขันภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าอัฟกานิสถานอ่อนนะคือการ pressing เนี่ยก็ไม่ได้ press แบบหนักหน่วงนะครับยืนห่างแล้วปล่อยให้ไทยเรามีเวลาเล่นเยอะก็เลยอย่างที่เห็นเลยสร้างสรรค์เกมกันแบบสนุกเท้าถ้าเกิดยิงคมนิดนึงนะ5ประตูต้องมีแต่การชนะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแต่การที่ผลออกมาแบบนี้มันก็น่าพอใจแหละแนวรับหลายคนก็โชว์ความโดดเด่นซึ่งแมตช์ที่เราจะต้องโฟกัสจริงๆมันก็น่าจะเป็นแมตช์การแข่งขันเจอกับศรีลังกานะครับเกมต่อไปที่เราจะแข่งขันในวันที่ 25 มีนาคมนี้ ยังไงก็รอรับชมติดตามกันได้เลยครับคิกออฟเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีแฟนชาวไทยก็อย่าลืมเชียร์ให้กำลังใจด้วยศรีลังกามารอบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอัพลูกครึ่งมาถึง14คนจริงๆไม่น่าจะใช่ลูกครึ่งนะครับแต่เป็นการโอนสัญชาติยังไงก็รอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย